น้องมื้อนี้ สิแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อหน่อไม้ไร่
แซ่บๆนำกันเด้อ
แซ่บๆนำกันเด้อลูกชายเว้า อันนี้นางน้อย
เก็บมาจากตลาดบ่นี่
เก็บมาจากตลาดนางน้อยไปเอาซื้อ ตัวที่มันเขาเพิ่นต้มไว้หั่นล่ะพี่น้องเพิ่นเข้าไปหาในป่าแล้วเพิ่นก็บอกออกมาเพิ่นก็สิ ดังไฟต้มคาป่าเลย
ออกมา
หน่อไม้ไร่ภูพาน มีทั้งแหนงมีทั้งอันนั้นมันค่ะ ตัวที่มันเป็นหน่อมันจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แกงแซ่บๆมื้อนี้สิใส่เห็ดปวกเนาะยายเนาะ ใส่เห็ดปลวกด้วย ยายเราเห็ดอันนี้ซะก่อน แนวกินวันนี้วันหยุดเราก็จะกินประมาณนี้ละค่ะ จะแกงใส่ปลาหมึกเด้อพี่น้องมื้อนี้ ของแกงก็ครบอยู่เด้ ใส่แงงใส่แงะมีหมดหมักบวบหมักอื้อ อันนี้เป็นต้มแหละเขาเจ้าสิเข้าไปหาซับแล้วเขาสิบ่ออกมาเป็นโน่เด้อพี่น้องเขาสิต้มออกมาซะก่อนมันจังได้หลาย ดังไฟใส่ปี๊บต้มคาป่านั่นแหละค่ะ แกงกินเที่ยงเที่ยงเฮาเนี่ยเนาะยายเนาะ แซ่บๆนัวๆ ตัวใหญ่ๆมัน หน่อใหญ่ๆมันบางคนก็ต้มค่ะนางน้อยนี่หมักขนาดได้ต้มหน่อไม้ไร่นี่ สมัยตะกี้เนาะยายเนาะเขาเห็ดใส่ตอกมาขายมันละ10 บาท มันละ20 บาท20 บาท ทุกวันนี้คนกินเยอะมันก็จะลดลงอยู่แล้วพี่น้อง แต่มันดงมันหาเขาก็หาช่วงนี้นะหน้าฤดูทำนานำ เขาก็สิติดธุระเขา แซ่บแกงหน่อไม้ไร่แล้วแต่คนสิหมักละค่ะ พี่น้องเครื่องแกง ก็จะมี ใส่หมักอื้อหมักบวบเห็ดหูหนูน้อยนึงค่ะ แล้วก็ฟัก ผักนี่สิมีทั้งอีตู่อีแงะสะแงงด้วยค่ะ3ผักเลยวันนี้เราจะใส่ปลาหมึกแห้งนะคะเดี๋ยวคุณน้อยสิแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ อันนี้และที่สำคัญเห็ดปลวกค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้ได้เห็ดปลวกมา คุณยายเราล้างแล้วก็ ต้มไว้แล้วค่ะใส่ตู้เย็นไว้ใส่ออกมาแกงใส่พี่น้องเห็ดปลวกนะคะ แกงหน่อไม้ไร่ แซ่บๆนัวๆเลยค่ะมื้อนี้ ใส่เห็ดปลวกของเรา ลูกพักก็เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ลูกโดดด้วยค่ะ ลูกโดด เดี๋ยวน้องน้อยสิแซ่อันนี้ก่อนค่ะ ปลาหมึกแห้งใส่ปลาหมึกแห้ง ใส่โคบสู้อ่านมื้อนี้บ่แซ่บบ่ทนดอกค่ะหน่อไม้ก็สด อันนั้นก็พี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นยังสิแกงคุณยาย น้ำยานางก็คุ้นๆค่ะตำละ ปลาหมึกล้างก่อนค่ะ รอดูคุณยายเพิ่นแกงพุ่นละค่ะ เครื่องครบมากวันนี้เบิ่งดูค่ะเนี่ยเห็ดปวกโอ้สะอ่อนด้วย แล้วล่ะพี่น้อง จักแล้วล่ะผ้า บ่ได้ถูกบ่ได้หยังเด้อค่ะ ผ่าเอาก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอดูขบวนการแกงนู่นล่ะค่ะ อาหารอีสานพื้นบ้านเฮา กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้นี่ ยายก็ตำข้าวเบือแล้วเด้อค่ะ พริกข้าวเบือข้าวสารแซ่นั่นแหละ ใส่พริกสด ใครอยากตำแนวใดก็ได้เลยค่ะ สูตรบ่ตายตัวดอกแกงหน่อไม้ อันนี้เพิ่นก็เอาน้ำยานางลงแล้วเด้อพี่น้อง น้ำยานางเขียวๆนี่ เขียวๆใส่ลูกโดดลงไปพร้อม เดี๋ยวเสียงเพิ่นตำ ข้าวเบือเครื่องแกงอยู่ค่ะ แล้วจะเอามาใส่ เบือลงไปพี่น้อง ผสมลงไปแล้ว แล้วก็โคเลโคเล มึงอื้อนะเอาลงมาก่อนลูก ที่มันซุกยากนะลงไปก่อนค่ะ อื้อมักบวบ เห็ดหูหนูก็ใส่ลงไปเลย วันนี้เราจะใส่ผัก3อย่างนะคะ อีตูอีแงะ แล้วก็สะแงงนา ยามนี้สะแงงนาหลายพี่น้อง เยอะมาก
สิได้อยู่บ่เฮ้ยนี่
ใส่เห็ดปวกกับ ผักปลาหมึกลงแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่คะนี่ เบิ่งแต่เครื่องปรุงกันนั้นแล้วค่ะบ่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึง ก็สิใส่ปลาแดกลงไป มีเสียงเดือดแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วค่ะ เบิ่งดูเห็ดปวกขาใหญ่ๆเลย ใส่ปลาแดกลงไปแล้วค่ะ กลิ่นปลาแดกตึ้งเลย ใส่หลาย อันนี้คือน้ำตัดน้ำตาลเด้อค่ะเด้อสูตรเพิ่นค่ะ โตซอยอีกโตมาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะสำคัญ ตัวนี้ล่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่อยากทำเลยนะคะ อาหารนี่บอกตรงๆ กลิ่นหอมหวนขนาดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เครื่องปรุงทุกอย่างใส่ลงไปแล้ว ก็จะใส่เกลือ ปลาแดกราคาตัวลัก ผงปรุงรสผงนัว ส่วนน้ำตาลไผ่สิตัดกับ ซอสไผ่ซอสมันเลยค่ะ ถ้าปลาแดกเหม็นๆนี่แกงหน่อไม้แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดปวก ปลาหมึกค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็กำลังสิมาแล้ว สิได้ใส่ อีตู่อีแงะสะแงงลงไปแล้วค่ะ แซ่บๆเลยนะคะ แซ่บๆมานี่ เอาน้ำปลาลงอีกจักหน่อยค่ะพี่น้อง เหมือนว่ามันจะไม่ มันสิบ่นัวมันบ่อยากนัวปานใดค่ะ มาเด้อค่ะเด้อไผ่บัดนี้มาพายทิพข้าวนำเดียว กินแซ่บๆค่ะแกงหน่อไม้ไร่ใส่เห็ดปลวกใส่ปลาหมึกของเรานะคะ เครื่องจุกๆเลยวันนี้ แกงแบบบ้านๆนี่แหละค่ะพี่น้อง ตอนหน่อไม้ เดี๋ยวรอใส่ผักนะคะ ปรุงตามใจชอบด้วยค่ะปรุงจนกว่า จะพอใจ อันนี้ก็เติมน้ำปลาเติม ปลาแดกลงเอาขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เอาผักลงเลยพี่น้องเบิ่งดูผักสะแงง ควันขึ้นขนาดเลย มาเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บนำกันได้มื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้าติดตามรับชมคลิปนางน้อย วิถีชีวิตบ้านๆคู่ชนบทนะคะ มากินมาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ไร่ของเรานะคะใส่เห็ดปลวกใส่ปลาหมึกแห้งค่ะ ผักเครื่องขบมาก มาเด้อจ้ามื้อนี้ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มาเด้อจ้าแกงหน่อไม้ไร่ของเรานะคะ ใส่เห็ดปลวกใส่ปลาหมึกแห้งเด้อค่ะ มาเด้อจ้าฮ้อนๆนำกันสูตรฮ้อนๆนำกัน สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ มานะคะ แกงหน่อไม้ของเราจ้า